สวัสดีครับพี่น้องชาว Left 4 Dead 2 On Steam Non Steam ทุกคน สู่ Left 4 Crack 3 นะครับ เฮฮายังไงไปรับชมกันได้เลยครับขอให้สนุกครับ
ครับไปดูกันเลยไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครกันนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าคุณเกียนนะครับเขาชื่อคุณเกียนนะฮะส่วนตัวนี้เขาชื่อโรเชล เอ้ยไม่ใช่ เราจะไม่นิยมเรียกเขาว่าโรเชลนะครับ เราจะเรียกว่าอีตุ๊ดนะฮะเรียกว่าอีตุ๊ดนะฮะเนื่องจากดูสภาพหน้าและดูจาก ความดำนะฮะ
แล้วความเกรียนนะครับ
ฮะ
3
เรือออกแล้วเร็วเร็วเข้า
2 1เฮ้ย จะรีบไปไหนมึงอะรอกูด้วยไม่
โอ้ my god
เอาเลขเข้ามาครับ
อ้าวคุณอลิสครับวันนี้ผมจะมาซื้อถังแก๊สไปทำกับข้าวสักหนึ่งแท้งอะครับ
ถังแก๊สนะครับผมร้านเรามี3แบบนะครับ
สามแบบเหรอครับ เออไหน
ครับแบบที่หนึ่งนะครับถังแก๊สปิ๊กนิกนะครับอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้แท้งแบบที่หนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
อันนี้แบบที่2นะครับดีดีเหมือนกันนะครับแก๊สเยอะมากเลยนะครับ250 บาทนะครับลดแรกลด 20% นะครับ
โอ้ครับและแท้งแบบที่สามอะครับ
แอมแบบที่3นะครับเป็นของฟรีนะครับเชิญดูได้เลยครับ
โอ้ หิวเป็นบ้าเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ยหาได้กินกันดีกว่า
โอ้ ย หาอะไรกินกันดีกว่า
อุ้ย ได้กินอะไรไหมครับ
เฮ้ยหอมจังเลย
อืมรู้สึก
อะไรเนี่ย
โอ้รู้สึกว่ากลิ่นจะมาจากห้องนี้นะครับเนี่ย
โอ้ย มาจากห้องนี้นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยควันพุ่งเลย
อืมอร่อยแน่เลย
ว้า อร่อยเนี่ย
เออ อ้าวสวัสดีครับคุณอลิสคือไม่ทราบว่าคุณจะไปชั้นไหนครับ
ชั้น5ครับ
อ๋อโอเคงั้นเข้ามาเลยฮะ
Everybody get in the elevator.
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ ไปชั้นไหนครับ ไม่ตอบครับหญิงฮะชั้นห้าใช่ไหมฮะ
Nick. Name's Nick. Y'all did good. What are your names?
โอเคนะครับ
People just call me Coach.
เออ
My name's Rochelle. You?
อื ม
Well, my name's Ellis, but some people call me L.
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่
But I really prefer Ellis because L kind of sounds like a girl's name.
ย
But you prefer to call me L, I guess you can.
เออ ชั้น L อยู่นะฮะ โอเคครับ หึ เฮ้ย รู้สึกผมได้กลิ่นแปลกๆนะฮะ
รู้สึกได้กินอะไรแปลกๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับ โคตรเหม็นเลยครับ
กลิ่นเหมือนใครตดเลยนะฮะเนี่ย
ใครตดวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
I bet there's gonna be some waiting for us out there, so let's get ready.
โอ้ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ใครตดวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงตดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ผมได้ตด
เออใครตดไอ้สัตว์เออ
คุณเหรอไอ้โค้ช
เออ
คุณตดเหรอครับ
เออ มันเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
สุดชีวิตกูแล้ว โอ้ยปวดท้อง โอ้ยห้องน้ำเต็ม โอ้ยห้องนี้ก็เต็มห้องนี้ก็เต็มเอ้ยเร็วดิเร็วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วขี้โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วขี้ออกมาแล้ว
วันนี้กูจะมาปล้น ด้วยปืน AK กระบอกนี้แหละจะปล้นของแม่งหมดร้านเลย มาแล้วนะ อ้าวเฮ้ยหนู
อะไรครับ
กูมาปล้นเว้ย
Guns here.
มีของอะไรส่งมาให้กูให้หมดเลยเว้ย
อ๋อมาปล้นเหรอครับแป๊บนึงนะครับพี่ผมกลัวแล้วผมกลัวมากเลย
Weapons over here.
ไปหยิบของมีค่ามันเลย
นี่ครับพี่ คิดไงมาปล้นร้านปืนไว้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยนี่นี่ นี่ นี่
เอ้า แล้วมึงไปลบรถเขาทำไมเนี่ย
กูรัก เฮ้ยหัวปล้น เฮ้ย ส่งเพชรไปหมด มองร้องไห้อยู่ได้ดิ กลัวหน่อยดิวะดิปืนเนี่ยไม่ใช่กระเบือ หนูจะขึ้นรถไฟหนูจะขึ้นรถไฟ
เย้รถไฟรถไฟ
รถไฟรถไฟหนูจะขึ้นรถไฟ
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้ว
เย้
นั่งเลย
แทนพ่อมึงขับรถอยู่ไหนดูข้าวสาลี
เอาดิ
ระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
ไอ้กูก็คัน
โกโก้คัน
นี่กูก็คันมึงเหรอเนี่ย
นะครับนี่ก็จะเป็นชาวล็อกอีกคนหนึ่งนะครับดูจากการแต่งตัวเขาสิครับโหแต่งตัวโคตรล็อกเลยมากครับเรามาถามกันล็อกไหมกูล็อก
โอ้ล็อกมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเลยครับ รอ
โอ้โหล็อกมันมากเลยครับ โอ้ยห้องนี้ยังมีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยผิวนี่วะ
Grabbing peels.
โอ้ย ไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยผิว
Grabbing peels.
เฮ้ย นั่นมันผิวนี่วะเฮ้ยไม่จะเก็บไม่ได้ อยู่ไหมวะไม่อยู่เปล่าวะ ไอ้ลูกอิดไม่อยู่เขาเรียกแหละ เป็นของข้าแน่
Grabbing peels.
<laughs>
เอาเฮ้ยหลานแฟนซิสเจอกันอีกแล้วนะ
สวัสดีครับลุง
We got weapons over here!
วันเนี้ย ลุงมีไวอาก้าชนิดใหม่มานำเสนอเนี่ยเพราะตอนอันเก่านั้นลุงแบบผิดพลาดวิจัยผิดพลาดนิดนึงมันก็เลยเกิดอะไรขึ้นมานะอันนี้ลุงทำใหม่แล้วเป็นแบบเวอร์ชั่น Limited Edition เลยเพื่อหลานโดยเฉพาะเลยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ขอบใจมากเลยลุงผมขอมาลองใช้หน่อยดิ
ได้เลยลุงหลานโชคดีมากแบบพอหลานฉีดไวอาก้าแล้วหลานสามารถไปชึกชึกชึกหมูชึกชึกไก่ชึกชึกได้เลยแบบโหสุดยอดมากอ่ะ
Yeah, I got something for you.
ลองดู
ครับ โอ้ โอ้
โอ้โหเป็นไงล่ะร้านโอ้โห สุดยอด
ชักเป้าจะหมดแรงเลยลุง
โอ้โหโคตรรัก ตัวนี้อ๋อ
นี่นะครับเป็นแท้งที่สองนะครับยาวไปหน่อยนะครับสีเขียวสวยดี
ครับ
นี่นะครับเป็นแท้งที่สามนะครับ
<coughs>
ไอ้
ไอ้ตบมึง
แต่นี่จะต้อง
ไอ้เหี้ย ถ่ายนะ มึง
เดอวันนี้ขาย
ไอ้ร้านนี่แหละกูจะมาปล้นมัน ด้วยปืน M16 กระบอกนี้แหละ <laughs> จะไปปล้นแล้ว เฮ้ยไอ้หนู
Weapons over here.
อะไรครับ
กูมาปล้นเว้ยส่งของมีค่าไปหมด ฮ่าฮ่าไม่งั้นมึงโดนยิงนะเว้ยเร็วเข้า
มาปล้นเหรอครับโอเค ครับแป๊บ
Everybody grab a
ครับครับ
นึงนะครับ
weapon.
ฮ่า ฮ่า
Grenade launcher here.
เร็วเข้า
อันนี้นะครับเป็น
Weapons over here.
นี่นะครับ ไอ้สัสยิงพลาดอีก
เฮ้ยมึงยิงอะไรมึงไอ้ปล้นเลยปล้นเลย
Wait.
เฮ้ย มาปล้นเพชรส่งเพชรมาให้หมด เฮ้ย สนใจกูบ้างเฮ้ย กลัวหน่อยดิเห็นไหมนี่ปืนนะไม่ใช่สกกระเบือ
Watch out, that witch is getting angry. Reloading.
เฮ้ยมัน
Chest paddles here. Here you go now. You'll probably put this to better use than me. Here you go. Had no use for this anyhow. I ain't got shit.
ไอ้สัตว์
Let me heal you up now.
พอเลิก ไอ้
This is what friends are for.
รู้สึกผมจะล่องลอยมากนะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยต้องสูตรอะไรน้ำหนักดิ
ฉันจะบินบินไป ฉันจะบินไปไกล ฉันไม่มองอะไร แล้วฉันก็ไป นะลูก <laughs> โอ้ยเฮียแม่งข่าวอ่ะไอ้สัตว์
อ้าวจะลบบอททำไมล่ะครับไอ้ควาย ผมไม่ให้ลบบอทนะครับตอนเอามุกแรกนี่เราต้องใช้บอท
ใครล้มหมด มึงดูมันลงไปตายกันหมดแล้วล่ะ
โอ้ย เออเออเออ เออเออเออ เออเออ